อ่าสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพาแตกไฟ จี ที เอ นะครับ นี่คือนี่คือไฟของมันนะตัวเนี้ย เนี่ยครับตัวเนี้ย มาผมจะสอนเลย ครั้งแรกฮะกดไปครั้งหนึ่งครับ กดคำว่าดูครับที่เป็นลูกตา อันที่หนึ่งคือเราโหลดเนี้ย อันเนี้ยไม่ใช่ฮะ ต้องอันที่สองฮะสองสิบสอง เอ็ม บี ครับ กดติดตั้งเลยครับทุกคน พอติดตั้งเสร็จนะครับ ทุกคน ก็รอแป๊บนึง โอ้ย โอ้ย นานไปเปล่า กดเปิดได้เลยครับเซตตัวออกก่อนครับ กดเข้าไปครับ กดถัดไป เอา เอาลงมา นี้ทุกคนไม่ต้องตกใจครับ ผมผมพูดคำหยาบครับทุกคน ผมจะพาไฟมันมันใส่มันเอามาใส่ครับ ก็ นี่ฮะ ดูครับ กดคัดลอกข้างบนฮะ กดคัดลอก แล้วก็ออกไปครับ กดที่ตัว อาร์ เนี่ย แล้วก็ไปที่อันที่สอง ก็แตกเลยครับ อันเนี้ยเป็นที่เสร็จสิ้นนะครับ อันเนี้ยรอให้มันเสร็จครับ อ่า ทุกคนพอแตกไฟล์เสร็จแล้วฮะ ดูฮะ จะเป็นแอปสีเขียวๆฮะ โดดมาฮะ เพื่อการแตกไฟล์ฮะ ดูครับ เข้าเข้าไปเป็นไงฮะ แตกไฟล์เสร็จแล้ว มา รอครับ รอครับแป๊บหนึ่งนะ กดเข้าไลน์เลยครับ ได้เลยครับผมเนี่ยฮะเล่นได้เลยฮะ แตกไฟล์เสร็จแล้วฮะทุกคน มีเสียงรถผ่านทุกคนไม่ต้องตกใจฮะ แถวบ้านผมใกล้ถนนนะครับ นี่ฮะ สามารถเสกรถได้เลยครับตัวเนี้ย ไม่ เออ ได้ ได้หมดแหละ ตามใจครับทุกคนโดดไฟมา โอเคครับก็เสร็จเป็นการที่เรียบร้อยครับทุกคน ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับทุกคนจะกลาง